เพื่อนวิสุทธิสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยามพุทธบริษัทวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม2527เป็นตอนที่สาสำหรับวันนี้การบันทึกแล้วก็การบันทึกนี้อย่าลืมว่าผมยังอยู่ในการป่วยไข้ม่สมบายอยู่มาก ตอนเชา้าหมอมาให้น้ำเกลือหมอเขาก็หาว่าผมไม่พักผมก็ต้องทนให้หมอดุถ้าผมก็ไม่พักจริงๆเพราะผมเองไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ทราบว่าชีวิตนี้มันจะตายเมื่อไรก่อนจะตายก็เล่าความเป็นมาสู่กันฟังเสียก่อน พราะว่าประเดี๋ยวเวลาผมตายคนนั้นเขียนประวัติคนนี้เขียนประวัติมันก็อาจจะเขียนไม่เคยถูกความก็จุงก็จิงก็จิงจิงเขียนมาก็จะเกิดในการขัดแย้งกันความจริงผมเองผมก็รู้ประวัติผมไม่หมดเหมือนกันมันจําไม่ได้ครับเรื่องมันอนมาแล้วเวลาการผ่านมาถึงเจ็ดสิบปี คงจำอะไรไม่ได้ดีบางอย่างน่าจะจำได้ก็จำไม่ได้เอาคุยกันต่อไปก็องความว่าอารมณ์ที่ท่านฝึกได้แล้วขอเตือนไว้นิดหนึ่งยังไงไงแล้วก็หนีนรกกันบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันมันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นก็พยายามวิ่งหนีเข้าไว้ก็แล้วกันอันดับแรกอย่าประมาทในชีวิต คิดว,ว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายยังไงยังไงเราก็ตายกันแน่ในการอินส่องก่อนจอะาตายยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยทําบุญกุศลอย่างอื่นตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ถ้วนอย่างน้อยที่สุดนับเพึงข้สวรารก่อนก็ยังจะดี ต่อไปเป็นพรหมปณิพันธ์น,นั่นก็ว่ากันทีหลังก็ได้ยศสวรรค์เป็นเป้าหมายไว้ก่อนการที่จะไปสวรรค์ได้จริงจังมั่นคงจะไม่ลงอบายภูมิก็คือทรงสินห้าบริสุทธิ์ <c oughs> สินห้าในจริงๆรผมคิดว่าควรจะเป็นบวกก็กมาบทสิทธิ์ถ้าเป็นสินห้าจริงๆจะสร้างความระเทือนใจแก่บุคคลอืน่น ดานดับหลังตั้งใจไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะการตั้งใจไว้เพื่อนิพพานนี่ผมเคยถามลุงพ่อวัดปากน้ำประสิธเจริญเรีวยกว่าลุงพ่อสดก็แล้วกันเวลานั้นผมไปหาท่านท่านยังไม่ได้เป็นพระครูยังยังไม่ได้เป็นพระเจ้าขุน <Yeah. S 1> เมื่อท่านเป็นแล้วท่านก็นบอกว่าเขาหัวโขนมาตั้งให้มาสมให้แต่ฉันจะไม่เต้นไปตามจังหวะของโขน ฉันจะเต้นตามปกติของฉันตามเดิมพระองค์นี้น่ารักมากโอบนับถือมากท่านเคยบอกว่าคนอย่าหวังนิพพานผมก็ถามว่าคนอย่างกับผมอยไปนิพพานเขาได้หรือครับท่านก็บอกว่าเราตั้งใจไปก่อนเมื่อคนขึ้นยอดไม้เธอเธอเือน,น,นต้นไม้ตั้งใจว่าเราจะขึ้นให้สุดยอด ถ้าบังเอิญเราตั้งใจขึ้นสุดยอดแรงมันไปไม่ถึงมันก็ไมต้องไปถึงจริงใดจริงหนึ่งเป็นที่พักจนได้แล้วถ้าเราตั้งใจต่ําดีไม่ดีมันขึ้นไม่ถึงเลยท่านบอกว่าวังนิพพานก็เช่นเดียวกันถ้ากําลังอย่างอ่อนมันก็ไปข้างที่สวรรค์ได้กําลังอย่างกลางไปอย่างกลางแล้วก็ไปข้างที่พรหม ถ้าเราเกิดจิตม่นิยมมนุษสโลกเทวโลกเราปมโลกเ่อร่างกายม่นิยมร่างกายในความจริงใจเราก็ไปนิพพานคติของพ่อสดนี่ดีมากขาวัรดาท่านพุทธบริษัทและญาติโย,ยมน้หลายพยายามปฏิบัติทำตามไม่ถึกท่านตัวท่านตายในความดีของท่านยังไม่ตาย <c oughs> ผมยอมรับนับถือองค์นี้ ว่าท่านมีความดีจริงๆวิชาความรู้นี่ผมก็กรเรียนกับท่านไปเยอะที่นํามาใช้นี่ก็เอาของท่านมาใช้เยอะเหมือนกันว่าท่านก็บอกว่าเป็นของพระพุทธเจ้าทำไมผมไม่ใช่ของท่านก็ตีท่านค้นคว้าม,มาเป็นพระองค์แรกที่ทําให้คนมีความเข้าใจเรื่องสวรรค์น,นารกไดชัดแจ้งแจ่มใสได้งน,นิพพานด้วยแต่ก็น่าแปลก หลวงพ่อสดกับผมก็คล้ายกันอย่างถูกด่าแหลกเหมือนกันด่าท่านเท่าไรท่านก็ยิ้มตลอดเวลาผมก็เลยจํายิ้มของท่านมาแต่ก็เขาได้โปรดจะมาด่าต่อหน้าเขาแล้วกันไม่แน่ไม่แน่ใจจะยิ้มออกจะไม่ออกถ้าด่ารับหลังด่าไปเถอะใดไงก็ด่าไปอย่าเข้ามาดา่ใดากใกล้ๆด่าใกล้ๆไม่ได้ยินไม่เป็นไร ท่าน,นด่าให้ได้ยินผมประกาศแล้วนี่ว่าผมไม่ใช่พระอระหันต์ผมไม่ใช่พระอนาคามีผมไม่ใช่พระอริยะผมไม่ใช่พระประสง์ชานผมมีคติอย่างเดียวบทต้องการนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็่างจะไปได้ก็ต้องการจะไปยังไม่ได้ก็ต้องการเพราะใจมันต้องการมาตั้งแต่กำหนดเสร็จแล้วก็อยากจะไป ชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติโน้นก็ไปได้ก็ที่เวลาเราเกิดมาเพื่อแก่กว่าจะแก่ถึงเจ็ดสิบปีมันใช้เวลานานมากมันก็ยังแก่มาได้เร,เรื่องนิพพานถ้าเราไม่ท้อถอยทําไมจะไปไม่ได้ใครก็หาว่าเราไปยังไงก็ช่างเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็แล้วกันพระพุทธเจ้าสอนคนในทุกคนไปนิพพาน เราก็ต้องการปฏิพันธ์อย่างพุทธเจ้าท่านบอกธรามบอกธรรมะของท่านให้เลือกปฏิบัติที่เห็นว่าควรปฏิบัติไม่ใช่ยกวัฏกบิไม่ใช่นมนเสยเเื่องใหญ่ๆมาก็ทําอย่างนั้นทุกเ้อยคคำไม,ไม่ไม่มีผลแล้วขอบรรดาจากพุทธศาสนิกชนและเพื่อนบริโสสม,มันเณนจงอย่าทําตนเป็นเป็นเถรไม่นานเปล่า คือไปที่ไหนก็คุยฉันเรียนจบเรื่นั้นฉันเรียนทึ่งนี่ฉันเรียนทึ่งโน่นไอ้แค่เรียนเนี่ยมันไม่มีผลหรอกมันต้องปฏิบัติก็คนที่เขาไม่เรียนเลยเขาปฏิปนิพานได้แต่งเยอะอย่างสมัยพพุทธเจ้าตาสีตาสามมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเขามีความเข้าใจบรรลุมรรคผลเป็นพระอาหารหันต พร้อมปริสมิทายาทแล้วตอนนี้ความรู้พุทธศาสนาทุกอย่างเขาเข้าใจหมดที่ความรู้จริงๆมันมาจากผลการปฏิบัติไม่ใช่การเรียนหนังสือโดยเฉพาะ <c oughs> ที่เรียนหนังสือโดยเฉพาะประกาศตนว่าเป็นผู้นำความดีไปให้แบกความดีไปให้แต่ในที่สุดตัวเองเละเทะเลือกไม่ไหวนับไม่ท่วน ก็ลงความว่าอย่าประมาทคนที่เขาเรียนรู้มากเขาดีก็มีเขาปฏิบัติจริงก็มีคนที่เรียนรู้มากไม่เอาไหนก็มีคนที่เรียนรู้น้อยมีความปฏิบัติจริงเข้าถึงขั้นสูงสุดก็มีคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลยโลกเขาม,มาปฏิบัติเฉยๆได้ผลสูงสุดก็มีก็งความความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ จะเลนขอบรรดาทั้งบริษัทถ้าเรายังไม่ตายก็จงใหญ่ช่วยกันทําบ้านเมืองให้วุ่นวาย <c oughs> ช่วยกันทําบ้านเมืองให้แบบมีแต่ความสุขอื่อหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายก่อนจะตายจากความเป็นคนเราต้องเป็นคนดีตายเป็นผีจะได้เป็นผีดี <c oughs> เป็นผีเทวดาเป็นผีพรหมและเป็นผีนิพาน หลังจากนั้นยึดความยึดความดีพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็ปฏิบัติตนหนึ่งไม่ใจร้ายมีใจเมตตาปราณีไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใครไม่ลักไม่กะโมยไม่ยิ่ยังไม่คดโกงทรัพย์สมบัติของใครไม่แย่งคนรักของใครซื่อสัตย์สุจร,ริตต่อคู่ครองรที่ด้างกาย ด้านวาจาไม่พูดความไม่จริงพูดแต่วาจารจริงไม่พูดคำหยาพูดแต่วาจาไพเราะไม่พูดยุย,ย,ย,ยง,สงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันหรือไม่นินทาเขาพูดแต่วาจาสร้างสรรความสามคัคคีไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาใดาที่เป็นประโยชน์ที่กันั้งสองฝ่ายเราพูด แล้วก็ไม่ดื่มสุรามีไรกำลังด้านใจไม่คิดจะลักขโมยอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครใจไม่คิดเลยไม่คิดจะมีค่าเก่งค่าประหลาประหารใครทำความเห็นให้ถูกว่าอันใดสิ่งใดเป็นปปัจยัของความสุขกับเรารับกับเพื่อนร่วมโลกเราจะทำอย่างนั้นแค่นี้บ้านเมืองจะมีความสุข ไม่ต้องไปเนื้อการที่รักษาพุทธศาสนาเวลานี้มีข่าวโครงมครามโครงมครามก็บอกว่าจะกลัวฟิสเตียอนจะมาแย่งดินแดนพุทธศาสนาไปกลัว่าจะแย่งคนไปไม่ต้องกลัวกลัวทําไมคนของเราเราดีเข้าไปไม่ได้แต่เราจะกลายเป็นโจรปล้นตัวเองก็แล้วกัน ในความหมายความผมเห็นว่าวิชาความรู้ที่ผมสอนพวกคริสเขาก็มาเรียนกันเยอะพิพอิสลามก็มาเรียนกันเยอะแล้วก็ท่าของเขาไม่มีของเรามีถ้าบรรดาเพื่อนบิณฑุสมาเนนทั้งหลายแต่ผมนั้นไม่สามารถนะผมก็ได้แต่ความรู้เปิดเปดแค่นี้แหละความสามารถยิ่งใหญ่จริงจังของผมไม่มี ถ้าทุกคนใช้หลักสูตราวิชาสามและปัญญาหกไม่ใช้เป็นปกติสมบับพระคารวะาแต่ผมไม่ไปพูดเกี่ยวเข็นแบบนั้นหรอกพระก็ไม่ได้เกี่ยวเข็นแต่พูดตามความ,มจริงเพราะถ้าเราจะอนุรักษ์พระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาคงอยู่จริงๆพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้เพราะความเดิมใสของคน ก็จะบ,บ้านจาเมืองมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามีความเลื่อมใสในพระสงฆ์พิสุทสมรรในพระพุทธศาสนามีความเข้าใจเรว,วตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดสูญหรือไม่สูญนรกมีจริงไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนรกมีจริงเราอย่าฝืนท่านหาทางแนะน,นำญาติโยมุทธบริษัทให้เห็นนรกสวรรค์เป็นสุกายเห็นสิ่งต่างๆได้ดึก ทิประจุคุยานในหลักสูตรวิชาสามให้เข้าใจว่าตายแล้วไม่สูญด้วยกำลังหบบุกเพนนวาสาัญยาณคือะระลึกชาติแค่นี้แหละครับเพื่อนพิสุธรณ์พระพุทธศาสนาไม่ไปไหนถ้านเยนว่าท่านที่สอนเวลานี้นักเจริญกับสำนักกรรมาฐานเยอะทุกแห่งเต็มด้วยความเจริญรุ่งเรือง แม้จะอยู่ในป่าในเขาก็รู้เรื่องเพราะว่าบรรดาญาโยมพระบริษัทมีความเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นจริงเห็นจังตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท่านคนนั้นเป็นเจ้าของถิ่นเป็นเจ้าของสำนักท่านมีความรู้ความสามารถในการแนะนำฉะนั้นคนจะไปหาท่านมาก ถ้าบรรดาพระสงฆ์ทุกท่านที่ท่านบอกว่าท่านจะช่วยการรักษาพุทธศาสนาให้ทรงอยู่ไม่มีใครไปแย่งคนไปจากพุทธศาสนาได้ก็ไม่ต้องไปทะเลาะก,กับเขาเพีงเอาหลักสวิชาสามและพิญญาหกไปใช้พอแล้วล้วนแหละแม้แต่แค่ความรู้เป็ดเป็ด อย่างผมได้มากรถุงก็จริงจะเป็นวิชาสามจริงก็ไม่ใช่จะเป็นอภิญญาก็ไม่ใช่ถ้าิญญาไม่ใช่แน่แต่การเตรียมตัวอวิญญาอาจจะมีบ้างมีก็ไปสเก็ดสเจตเลยเลยถ้ายังงั้นการไปอเมริกาปีที่สองคือปีพศ .2527 ฝรั่งมาปฏิบัติทำได้กันเยอะคล่องแคล่วมาก ทั้งนี้ก็ต้องขอบใจดกเตอร์ปิญญาณุตาไหลเป็นคนสอนกับคุณวีรัตเพื่อพระวีรัตเทวธาสุงเองเคยอยู่อเมริกามาหลายปีเป็นคนสอนเขาพูดภาษาฝรั่งได้ไอผมนั่นไม่ได้สักคำภาษาฝรัง่งกินเขาก็ไม่เรียกว่าเจีย๊ยะแต่เจีย๊ยะเขาเรียกได้ไม่รู้เขาพูดยังไงเลยกินไม่ถูกก็ต้องใช้ภาษาใบากัน นี่เรียกว่าหลังฝรั่งมันฆ่าก็ได้กันเยอะแยะคล่องตัวเขาสอนงั้นแค่สิบนาทีแล้วลึกชาติได้ทันทีนี่ดับเพอ่อปริญานุตาลัยเธอยังมีชีวิตอยู่ใครสงสัยก็ไปคุยกับเธอแล้วกันเธอเป็นคนสอนถ้าเรื่องการรู่วอะไรต่ออะไรเราพิสูจน์กันแล้วฝรั่งคนนั้นไม่รู้เรื่องถามแล้วก็ตอบถูกหมด ไอ้สิ่งที่ถูกไม่ใช่ถูกเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือชาติก่อนเขาก็ชาตินี้ชาตินี้เวลานี้อะไรอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ทันทีอันนี้เป็นเครืษษ่องพิสูจน์ขึ้นความรู้แต่ความรู้นี่จะยืนยงคงทนได้นานไม่นานเพียงใดก็ขึ้นกับกําลังใจของเธอสหรับผมเองผมก็มายืนยันเหมือนกันจะเผลอลุ้นรลลุก็เปล่ากก็ไม่ทราบ วันนี้ช่วยไปนะเวลาหมดไปเกือบยี่สิบนาทีนี่หมดไปสิบเจ็ดนาทีแล้วก็เลยจะขอบ่ายที่เป็นบ้าสุดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้อันนี้ให้เขาทำเป็นหนังสือด้วยนะแต่หนังสือไม่จะทำเล่มไม่โตอยากบันทึกเป็นเสียงไม้เล่มละสิบคัดเศ็ ถ้าจบสิบเขาเสร็จถือว่าหมดเรื่องกันทีเป็นเล่มหนึ่งเล่มแต่ยังไม่จบมันจะมีเรื่อยๆไปจนกว่าผมจะเล่าเรื่องไปต้องถึงตอนทม่ผมเกิดนอนถอยหลังลงไปแล้วก็ยังยาวต่อไปว่าหลังจากที่บันทึกก็ทำหนังสือนี้แล้วได้พบอะไรบ้างจะว่าต่อไปอีกถ้ามีแรงท่านี้ไม่แน่ ผมไม่ยืนยันเหมือนกันเพราะเวลานี้ผมพูดพุ่นอนพูดมันจะพูดไปได้เท่าไรก็ไม่ทราบก็ขอบ้าต่อไปเหลือเว,วลาสิบนาทีเสร็จเศษสิบน,น,นาทีบ้าอีกสักทศเศษหนึ่งทศเศจนี้ก็เข้าไปค้อนานาแห้วคือว่าขอบ้าเรื่องแผ่นดินไหวไอ้คำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องพูดกันสันส้น เกิดความจริงต้นเหตุเห่งแผ่นดินไหวว่าแผ่นดินไหวเพราะอะไรเมื่อปีพศ .2526 เดินพฤษภาคม <c oughs> อาศัยที่ลงสิทุกหาลูกหาลกหานที่จังหวัดอเมริกาขอโทษรอจังหวัดเขาแล้วที่ประเทศอเมริกา <c oughs> เธอเดินทางมาศึกษาพระกรรมาฐานที่ประเทศไทยบ้าง ที่ยังไม่มาก็รับเทปบ้างหนังสือบ้างไปฝึกกันกำลังศรัทธาของเธอดีมากผมรับเงินของเธอทีไรกำลังใจก็เต้นตึกๆก,กทุกทีทั้ทงนี้เพราะอะไรเพราะทราบว่าทุกคนที่ไปประเทศอเมริกาต้องการจะหาเงินหาทองมาสร้างตัวแต่ถ้าว่าในเมื่อเธอต้องทำบุญ ก็ต้องเชือดเนื้อเถือนหนังของเธอเลือดออกโชคสมมติเอาเอามาทำบุญก็เกรงว่าเธอจะลำบากแต่ว่าทุกคนก็พร้อมบอกยอมรับว่าตั้งใจทำบุญจริงก็ดีใจจิงเล่เตือนว่าการทำบุญทำแต่พอควรอย่าให,หนักเกินไปจะเดือดร้อนภายหลังต่อมาเธอขออาสนาไปอเมริกา ใช้เวลาสามปีผมก็มันไม่ค่อยสบายเออตัดสินใจว่าสองพันห้าร้อยี่สิบหกพุทสภาไปแน่ <c oughs> ตอนนั้นก็ยกขยงกันไปประมาณ 20, ยี่สิบแปดคนอย่างน้อยก็ยังน้อยก็สองพันห้ารอยยี่สิบเจ็ดนี่เจะได้ยกขยงไปสี่สิบสามคนที่ไปไม่ได้เที่ยวกัน โอกาสจะเที่ยวไว่มีไปมุ่งอย่างเดียวคือธรรมะ <c oughs> รวมความผมตั้งใจเป็ดไปปล่อยที่อเมริกาเป็ดคือผมคือความรู้เป็ดๆนี่เอาไปปล่อยที่ประเทศอเมริกาการไปปีที่แล้วทัวเขาจัดให้ทัวจัดเขาก็ไปแวะห่องกงเออโทษเขาก็ไปแวะฮาวายก่อน <c oughs> นั่งเครื่องไปฮาวายนี่ไม่รู้ว่ามันมืดเมื่อไรเอาชัดจากไทเปค่ําไปสิงคโปร์ก่อนเอาจากถึงสิงคโปร์เปลี่ยนเครื่องก็ไปไทเปไทเปเริ่มคั่าไฟฟ้าส,ะส,ะสะลัวสลัวเอาชัดจากไทเปมุ่งหน้าตรงไปฮาวาย <c oughs> เครื่องบินไปได้หน่อยเดียว เวลาหยิบนาฬิกาขึ้นมาตีสองของประเทศไทยเห็นแสงสว่างมันสอดมาข้างๆเครื่อง,งบินอะไรกันแน่ลองเปิดหนะ้าต่างดูแสงพระอาทิตย์ตายจริงนี่มันสว่างแล้วตีสองประเดียวๆเขาอาหารมาเสิร์ฟก็ต้องกินก็ท้องใช้เวลาที่มันสว่างที่ไหนกินที่ไหนเขาเรียงมาอะไรกินที่นั่น จะไปถือว่ายัางตีสองกินยังไงพระพุทธเจ้ามาจะบอกตีสองพระพุทธเจ้าบอกแสงอาทิตย์ขึ้นอารมณ์ที่สองขึ้นแล้วก็กินได้นม่แสงอาทิตย์สว่างจ้าไม่จะตีสองเป็นที่ทลายก็ไม่ทราบก็กินได้พอไปถึงฮาวายขอเล่าลัดๆเขานําไปพักที่พักที่พักก็สบายมีเป็นหน้าที่ของโถจะพาเที่ยวนอนเที่ยวนี วันแรกไปถึงก็งงกันไปหมดคนอื่นงงแล้วไม่งงกัไม่ยศาส์ไอ้กลาคืนมันเริ่มเป็นกลางวันกลางวันเริ่มเป็นกลางคืนชาวใจยุ่งกันใหญ่เขาก็นอนนั่งเสื่อมกันลืออยู่ในห้องพักแต่คนเดียวตอนเย็นดอเตอร์ปัญญานุตาลัยเธอก็ไปเช่ารถรถเก๋งจะมีเช่าเอาวิ่งเที่ยวเธอถามหลวงพ่อไปไหมเขาก็บอกว่าไป ไปหรือไม่รู้ไปไหนเห็นฝร,รั่งวิ่งคึบคึบคืบค,บ,คบไอฮาวายอากาศมันดีก็ <c oughs> นาที่นั่งไปก็ถามดรปรัญญาว่าเออนี่มันยังไงกนันแน่การที่มาคราวนี้เขาช่วยค่าเครื่องบินเธอเธอก็ไม่รับเ <c oughs> อาไปคืนในความจริงไม่ใช่สตังของผมสตังเขาญาติโยงเพราะดรปรัญญาในเธอเคยเรียนที่อเมริกา คล่องในประเทศเมกามากก็ต้องหาคนขงคล่องไปแล้วก็ได้ประโยชน์ใหญ่จากเธอจริงๆประโยชน์ใหญ่มากการเดินทางก็ดีการพักผ่อนก็อร่อทั้งหมดเป็นภาระของเธอดีจริงๆมาจะติดต่อการเดินทางไปไหนก็ตามรู้สึกว่าเธอคล่องแต่ทุกคนก็ดีแต่ทุกคนเนี่ยเขาไม่ชินก็ไม่ชินจริงๆก็คุณริรักษ์ อีกคนหนึ่งเึิ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเราจะนั้นก็นยอมมียอมตรงมปรุงอ,อะไรเสรานีก็ไม่ทราบนี่เป็นตรงเกษนานีอันนี้เคยเป็นกงสุนไทยไประจำฮ่องกงก็เข้าใจในภาษาต่างประเทศได้ดีก็รงความดรปริยาเธอวีความคล่องตัวมากเธอก็พาไปเที่ยว นั่งไปก็ถามว่าเขาให้สตางค่าเครื่องบินทําไมฉันไม่รับเธอก็บอกผมจะไม่ต้องรับนะครับหลวงพ่อแล้วก่อนหลวงพ่อจะมาเนี่ยฝรั่งมันจ้างผมให้คนฟายเหตุผลพผ่นดินไหวมันมันมาจะเหตุอะไรจะธรรมชาติไอ้ธรรมชาติทายังไงพผ้นดินจึงไหวก็ถามเธอว่าความจริงนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน เรื่องแผ่นดินไหวพระเจ้าจัดไปแปดอย่างไต่ก,ก่อนคือธรรมชาติมันมีอยู่แต่ธรรมชาติมันทํายังไงแผ่นดินจึงไหวอย่าลืมว่าแผ่นดินนั้นไม่ใช่กระต๊อบนะครับกระต๊ตอบลมพัดมาไหวได้แผ่นดินมันใหญ่มันหนักเหลือเกินมันไหวเพราะอะไรเตยก็บอกว่าเหตุจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าข้อมูลละเอียดจะไม่ทราบ คือว่าแผ่นดินเนี่ยมันมีการแยกตัวเป็นร่องภายในแล้วก็มีลมเกิดขึ้นแผ่นดินไหวก็พูดกันนน้อยๆานี้ไม่ทำอะไรอีก <c oughs> ต่อไปก็คุยเรื่องอื่นไปผมก็ไม่ติดใจเรื่องแผ่นดินไหวมรู้ไปแล้วก็แค่นั้นรู้ไปแล้วผมจะไม่แก่มผมก็แก่ทุกวันรู้แล้วผมจะไม่ตายแล้วผมก็ตาย,ผม,ตายผมก็ต้องห่วงผม เพราะว่ากำลังใจของผมดีและเร็วขนาดไหนไมันจะไปนรกแลืไปสวรรค์กันแน่แค่นี้เองที่ห่วงจริงจริงห่วงตัวเองพอหลังจากการเที่ยวแล้วก็ค่ำหน่อยก็กลับยังชอบฮาวายว่าเขามีภูเขาเป็นที่อาศัยบ้านเขาปลูกไหมก็คืนไปฟ้าสว่างเพริบสวยงามมากแล้วหนักใจนิดว่าไอ้คนบนยอดเขาไม่กินน้ำที่ไหน ในกรุงเทพเราอยู่พื้นดินดแท้ๆน้ํายังไม่ค่อยจะมีกินไม่ไม่สะดวกแต่นั่นที่ฮาวายไปเกิดไปตั้งบ้านยอดเขาแกจะต้องกินลมยังไงอันนี้ผมไม่ทราบแต่เข้าใจว่าฝรั่งเขาไม่กินลมเขาต้องกินน้ําเป็นน,นว่าเรื่องนี้ไม่ต้องคิดกลับมาที่ที่พักเห็นในห้องก็มีโทรทัศน์มองดูรายการไม่รา,าร,รายการข่าว ก็เราเปิดโทรทัศน์ดูผมไม่รู้ว่าสาวฝรั่งกับเขาผมเ,เห็นภาพก็นั่งเดาเล่นโกโก้มันเพลินดีพอจบข่าวก็ปิดพระลูกตาผมเวลานี้มันเสียซะแล้วถ้าดูล,าละครมันมองไม่คเห็นมันเห็นชัดแต่ข่าวเท่านั้นเองถ้าข่าวนี่เห็นชัดจริงๆก็รวมความว่ามาถึงการเวลา ยะน,นอนพ้นนอนลงไปตามปกติของพระเวลายะนอนทำยังไงก็ทราบกันอยู่แล้วยังไม่นอนนึกเน้นนอนก็มีกติคล้ายถึงกันนั่นก็คือทำจิตให้เป็นสุขก่อนพอนอนจับอนาปานุสติพอเริ่มจับลมปื๊ดเดี๋ยวให้ใจเข้าไม่ทันให้ใจออก เห็นภาพพระพุทธเจ้าธรรมจีนเป็นไง,งกใกล้ๆเขานาสวยงามมากในภาพทรงแย้มพระโอษฐ์อันนี้ใครจยหาผม,ม้าภาพก็ตามใจพระพุทธเจ้าภาพพระเจ้ามันชอบบายถามบ่ายพระเจ้าผมอยากบาดตลอดทุกวินาทีของชีวิตที่ผ่านที่ทรงอยู่แล้วก็ดียินเสียงท่านถาม ว่าเธอสงสัยเรื่องผ่นดินไหวหรือก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าสงสัยพระพุทธเจ้าค่ะถ้าบอกว่าสงสัยทำไมจึงไม่ถามก็ตอบกทันว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องของโลกไม่เป็นสาระไม่เป็นการสารที่จะทำก็ไม่กล้าถามและก็ไม่กล้าจะยุ่งแาะว่าจิตจะวุ่นวายแต่ก <c oughs> ็บอกไม่เป็นไรมันเป็นสาระไม่ใช่ไราสาระ ท่านไม่ได้บอกท่านบอกอถ้าอยากจะรู้ก็าตามฉันมาตอนนี้โดยเรื่องแวบเดียวลงไปใต้ดินเลยเปราเป็นดินมันเป็นร่องใหญ่โอ้โหจะว่าไปแม่น้ำนี่ไม่ใช่แล้วบางจุดมันกว้างแบบทะเลน้อยๆไอทะเลใหญ่ๆเขากว้างเอาเท่าไหร่ก็ไม่รู้คู้โูนที่กว้างที่ห่างจริงๆมันเป็นใหม่ๆ บางทีถึงเจ็ดไม่เรามีกว่าก็มีกว้างมันก็เป็นล,อล่องลึกเลยไปผมก็ตามในในความรู้สึกว่าตามท่านไปเรื่อยเป็นรอบโลกไอ,อ้รอยแตกขบามดินนี่มันรอบโลกจริงๆไนก็ในรอยแตกขบามดินนี่มองดูพันดินข้างใต้มันเหมือนกับดินผสมน้ำเป็นโคลอนอยู่มันเดือดปดปด ปวดปวดปวดที่ก็เลยบอกว่าพันดินจริงๆข้างล่างมันแตก,แ,ตกแยกกันอย่างนี้ร่องมันใหญ่มากเฮ้ยความเป็นพันดินไหวดือเหตุนี้นี่ดรปัญญาเธอพูดว่าเท่าน,นี้ผมก็ทิ้งเท่าน,นี้เมื่อทิ้งเท่าน,นี้มันก็เป็นพอดีกลับถ้ากลับจากวันนั้นวันนี้ก็ลองไปเหมือนกันทั่านี้พอเพราะเวลา สัญญาณสองเครื่องบอกเวลาปรากฏวันเลิกเถอะเขาต้องขอลาก่อนได้ฟังบงัรฑาตคสเศตหน้าขอความสุขสวั์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุนผล,ผลจงมีเดีบันดาทพพุทธศาสนิกชนเร็วพ้พนพิสุทธวเนรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี